ข่าวดีดีกับพี่คำรน,ำน,ำนารนตอนน้ำท่วมสูบออกน้ำแล้งสูบเข้าแต่ถ้าน้ำเน่าก็ต้องสูบเข้าสูบออกนะ <c oughs> จะบอกให้น้ำต้องอยู่กับเราเราก็ต้องอยู่กับน้ำ <c oughs> ในน้ำ วยได้ไดเป็นจริงเป็นจังดังคำพูดเล่นที่กล่าวกันไปและนี่คือความยิ่งใหญ่ของส่วนเครื่องจักรกลสูบน้ำ ในสังกัดของส่วนบรหิหารเครื่องจักรกลกรมชรประทานส่วนสูบน้ําของสํานักเครื่องจักรกลทงาน3ามร้อยหกสวันเลยฤดูฝนน้นํามันมากฤดูร้อนน้ามันน้อยเพื่อแก้ปัญหาน้ํามากและแก้ปัญหาน้ําน้อยล่าสุดน้ําทลักบางปูต้องเร่งสูบลงคลองเลียบทะเลของสมุทรปราการส่วนเครื่องจักรกลสูบน้นํานี้ก็ถูกยกเอาไปติดตั้งดึงดูดน้ําล้นนั้นออก ทะเลเพราะบางทีประตูระบายน้ําต้องปิดเนื่องจากน้ําทะเลนุนเวลาน้ําทะเลนุนที่ช่วยได้ก็คือเครื่องสูบน้ําที่เราเห็นอยู่เป็นเครื่องสูบน้ําขนาดใหญ่หน่วยอื่นไม่มีติดตั้งได้เร็วเคลื่อนที่ได้เร็ว1วินาทีเนี่ยมันสูบได้3.5ลูกบาทเมตรขณะเดียวกันเมื่อเกิดภายแล้งในเขตของภาคกลางเครื่องจักรกลสูบน้ำนี้ก็ต้องเอาไปติดตั้งดึงน้ำเจ้าพระยาลงคลองทุกคลองที่ร้องขอน้ำ ทำการเกษตรอยู่เบื้องหลังอย่างแท้จริงสํานักขีกรมาใช้วัฏก,กรรมต้องทํางานทันทีไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนไม่ว่าการแก้ปัญหาเพล้งและการแก้ปัญหาน้ําท่วมยามเขื่อนมีน้ํามากเกินก็ต้องทําการลักน้ําช่วยเร่งระบายน้ําออกจนพูดกันติดปากเป็นการล้อเล่นว่าน้ำท่วมสูบออกน้ำแล้งสูบเข้าถ้าน้ำเน่าก็ต้องสูบเข้าสูบออกในเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยยังไงส่วนเครื่องสูบน้ำก็ไม่มีวันว่างนะครับ ไม่มีวันว่างนะครับแล้วหลังจากนั้นเข้าสู่ดูดแลก็ไม่มีวันว่างอีกทั่วประเทศนะครับเพราะฉะั้น,นเขาเลยทำงาน365วันครับ,รบและนี่คืออนุภาพของส่วนเครื่องจักรกลสูบน้ำสรุปทุกส่วนของส่วนบริหารเครื่องจักรกลกรมชประทานล้วนมีความสำคัญต่อวิถีชีวิตของชาวบ้านครับท่วมสูบออกแ<ล>้งสูบเข้าน้ำหน้า สุปเข้าสุปออก เอดีๆกับพี่คำรณน,น้ำจะลน้นน้ำจะแรงพวกเขาสนักเครื่องจักรกลกรมชลประทานก็ต้องทำงานกันตลอดนะ <c oughs> จะบอกให้